ตอนนี้นะคะแมวกับอาดี้นะคะ ก็กำลังจะเข้ามาถึงน้ำตกคลองเจ้าแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในเกาะกูดแห่งนี้แล้วนะคะ แล้วก็ออไกด์ท้องถิ่นเนี่ยได้แนะนำว่าเราสามารถว่ายน้ำเล่นที่นี่ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมวอาจจะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของการว่ายน้ำในน้ำตก แต่ก็คือชอบดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะโดยส่วนตัวแล้วเนาะคนเชียงใหม่เนาะเราก็จะมีแบบน้ำตกหลากหลายที่นะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็จะเป็นอีกที่หนึ่งแน่นอนที่ประทับใจนะคะ เพราะว่าเวลาเรามาภูเขาแล้วเนี่ยก็สิ่งที่คู่กับภูเขานั่นก็คือน้ำตก เหมือนกับแมวคู่กับอาดี้นั่นเอง หวานตลอดเวลาเลยอย่าเพิ่งรีบหมั่นไส้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปชื่นชมความงามของน้ำตกคลองเจ้ากันค่ะ What?
Wonderful.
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 Wonderful Thailand.
น้ำตกคลองเจ้าแห่งนี้นะคะ ก็มีความสวยงามนะคะทุกๆคนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวเกาะกูดนะคะ แมวกับอาดี้เนี่ย suggest เลยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้มาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่าเดินทางไม่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าเช่ามอเตอร์ไซค์เหมือนเราเนี่ย ก็สามารถที่จะเอามาจอดไปที่ปากทางนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาอีกประมาณ 400 เมตรเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเพื่อนแมวที่เป็นคนท้องที่ที่นี่นะเขาบอกว่าน้ำเนี่ยตอนนี้มันแห้งไปเยอะเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้ำจะสูงกว่านี้ประมาณเมตรถึง 2 เมตรเลยนะคะ แต่ว่าก็โอเคแล้วนะ แค่นี้เราก็happy แล้วนะคะอาดี้คะ Are you happy to coming here?
ใช่ครับ ใช่ครับ Very beautiful here.
Very beautiful nature, right?
ใช่ครับ
สวยมาก and have a good swim for you.
And ใช่ wonderful swimming in front of the waterfall.
โอเคค่ะ So where we go next?
A snack.
Have a snack.
หิวนิดนะครับ
หิวนิดหน่อย
ครับ
I saw they have like a banana fry
Oh,
กล้วยทอด Yeah, in the front.
okay.
So let's we try.
Let's try. Okay.
And then we go next to the end of the walkway. No, end of the road in เกาะกูด
Okay ครับ
From here about 30 minutes.
Oh, okay.
Not too far.
Okay, let's try.
โอเคค่ะ Let's go ค่ะ
Let's go ครับ
และนี่ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกน้ำตกหนึ่งของเกาะกูดนะคะ นั่นก็คือน้ำตกคลองยายกี่ค่ะ น้ำตกคลองยายกี่เนี่ยแม้วจะคิดว่าเดินทางมายากกว่าน้ำตกคลองเจ้าสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ลึกกว่านะคะ แล้วก็ต้องขับรถขึ้นเขาในระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าความสวยงามเนี่ยสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ สายชอบถ่ายรูป สายชอบถ่ายคลิป หรือว่าคนที่ชอบกาแฟอร่อยๆนะคะ รวมทั้งมีขนมด้วยนะคะ ร้านนี้แมวแนะนำเลยนะคะ Highly recommend นะคะ เป็นร้านที่น่ารักมากค่ะทุกๆคนค่ะ ไม่ใช่เฉพาะวิวทิวทัศน์ที่สวยงามทุกๆมุมของร้านนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขายังมีเจ้าของร้านที่น่ารักอีกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาที่นี่นะคะ หาดคลองละหารนะคะ อย่าลืมเลยนะคะ ต้องมากาแฟร้านนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะแมวนะคะที่แนะนำนะคะ เพื่อนแมวที่เป็นคนท้องถิ่นเนี่ยก็แนะนำให้ขับรถเล่นมาเที่ยวชมที่นี่ เขามีทั้งส่วนที่เป็นรีสอร์ทซึ่งกำลังสร้างอยู่นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะ ส่วนที่เป็นร้านกาแฟชิคๆวิวดีๆ บรรยากาศแบบดูตามภาพโดยที่ไม่ต้องการคำบรรยายใดๆทั้งนั้นค่ะ แมวที่ว่าชอบแล้วนะคะ อาดี้เองก็ชอบมากเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าแมวเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นคอกาแฟนะคะ แต่ว่าอาดี้เนี่ยเขาก็ทานกาแฟได้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่ากาแฟที่เนี่ยอร่อยมากเหมือนที่ยุโรปเลยค่ะทุกๆคนค่ะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศโดยรวมอีกครั้งหนึ่งของร้านนี้นะคะ แมวแปะชื่อร้านไว้ให้แล้วนะคะ ใครที่ไปเกาะกูดอย่าพลาดเลยนะคะ และแล้วแมวกับอาดี้ก็ได้มีขนมนะคะ มีเครื่องดื่ม มี snack เหมือนที่อาดี้บอกนะคะ และเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านสุดท้ายของเกาะกูดกันแล้ว นั่นก็คือหมู่บ้านอ่าวใหญ่ เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่น่าสนใจมากๆค่ะ อันนี้ไม่ได้ทำ อันนี้ทำแล้ว ปลาที่มันตายยังคะ
ตายแล้ว
แล้วกินได้ไหมอะคะ
นะเอาทอดมาแกงมัน
แต่ปูยังไม่ตายสักตัวเนาะ แต่โอ้ไม่เอาไม่กล้าแตะ โอ้นี่ไม่ตายเลยอ่ะ
อืม
อ๋อตอนเช้าก็คือเอาอวน ไปปล่อยต่อ
Jeden Tag.
เยเดนท่า
Wow.
ทุกๆเช้าเลยใช่ไหมคะ
ก็ไม่เก็บมาก็เดี๋ยวเราไปปล่อยครับ
And this is not finished yet, my dear. อันนี้คือเดี๋ยวพี่ก็ต้องเอาไปทำนะอู้นี่ไงคะขาปู
ปูย้ายครับ
ปูเฮีย โอ้อันนี้น่าจะตายแล้วค่ะ แล้วปลาตัวใหญ่ๆล่ะคะเราได้ยังไงอะคะ
ส่วนมากเขาก็ ตกกัน ลาก
Most people do fishing for the big fish, but not for this one.
Ah, okay, yeah.
อันนี้เขาเรียกว่าอวนเหรอคะหรือว่าแหคะ
อวน
อวนแล้วอวนนี่มันไม่สามารถจับปลาใหญ่ได้เหรอคะ บางทีมันก็ติด
เป็นอวนปูอ่ะ
อ๋อมันเป็นอวนปู อวนปูอวนหอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มันมีอวนปลาเขา
อ๋อ
But
ก็แล้วจับ ได้ปลาใหญ่
this one is for the big fish.
แต่อันนี้คะอัน นี้คือ
They go inside and then
นี่เป็น
อัน
they
อวนปู
นี้ของปลาไหมคะ
นี่เป็นรอบปลา
Ah, yes, you are correct. This is for fish.
Yeah.
เออเขาเดาออกเนาะว่าอันนี้เป็นจับปลา Why you know?
They go inside from there, go inside and they don't know the way out.
อ๋อคือประตูทางเข้าอยู่ทางนู้น ภูมิปัญญาเนาะภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่พูดตรงๆนะคะ หนูอยากไปถ้าไปได้ก็อยากไป แต่ว่าไปจะเป็นภาระเขาเนาะ
ครับ
ไม่ไป
ไกลมันไกลครับ
ไกลขนาดไหนคะไกลจนเราไม่เห็นเกาะเลยเหรอคะ
ไม่ครับมันวิ่งนานอ่ะนานพอสมควร
อืม
เรือไปทาง
อ๋อวิ่งไปอย่างนี้วนไปอย่างนี้แล้วก็ถึงจะกลับมาอย่างนี้เหรอคะ
ไป
มันก็มี
กว่าจะปล่อย อวนเสร็จกว่าจะกลับมามันนานเนี่ย
อือหือน้องเคยไปไหมครับ น้องเคยไปไหม
ไม่เคยไปอ่ะ
แล้วอยากไปไหมครับ
แต่มันมีตัวอะไรบางอย่างไม่รู้อ่ะ
มีตัวอะไร มีตัวอะไร
มันมีตัวปูตัวใหญ่ด้วย
ตัวปูตัวใหญ่ก็อร่อยสิใช่ไหม
มันอยู่ด้านล่างอ่ะ
อ๋อมันอยู่ด้านล่าง
Auf die Schule hier.
ไหนไกด์ของพี่ อยู่ตรงไหนคะ
ปลาตัวใหญ่
อ๋อ ปลาตัวใหญ่มาก ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปไหม
นี่ไงพี่ถ่ายรูปได้ไหม
ได้
โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้คือเอาไว้กินเหรอคะหรือว่าอะไร
เอาไว้เลี้ยงเอาไว้ดู
อือหื อฮะเอาไว้ดูเหรอ ดูปลาสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เพราะว่ามันไม่กัดไง
อืม
เพราะว่ามันจะกัดโจรไง
แล้วผมมันจะจัดกัดโจรเหรอ แล้วผมกินไหมอ่ะ กินปลาไหม ชอบกินกุ้งไหม ชอบกินอาหารทะเลหรือเปล่า
ไม่
อ้าวไม่ชอบเหรอทำไมอ่ะ พี่ชอบมากเลยนะ
เดี๋ยวอ้วน
จะอู้
เอา
น้องอาจจะกินมาตั้งนานแล้วอ่ะเนาะ
แล้วทำไมมันกินเชือกใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่พ่อลูกมันนี่
ไหนตัวไหนตัวพ่อตัวไหนตัวลูก
นู่นพ่อมันตัวใหญ่นั่นอ้วน
อือหื อ
อ้วน
ตัวใหญ่เหมือนปลาฉลามเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
มันกัดได้มุมทีเดียวเลยนะ
อือหือจริงเหรอ
ต้องเก็บ
อ่า ค่ะ อืมแล้วปลาที่น้องเอาให้หนูดูเมื่อกี้คืออันนั้นคือกินไม่ได้ใช่ไหมคะอันนั้นคือเอาไว้เลี้ยงไว้ดูเฉยๆเหรอคะ
ได้
เหรอ อ่า so it's eatable downstairs he told me that he cannot eat but
Mhm.
actually it's eatable.
Ah, okay.
กินได้มันก็ได้แหละนี่เขาจะไม่ได้ขายอ่ะ
อ๋ออ๋อคือถ้าเกิดว่ามีคนมาขายเราก็ซื้อโหเลี้ยงปลาไว้ใต้ถุนบ้านอย่างนี้เลยเนาะดีจังเลยอ่ะ อ๋อทางภาคเหนือก็จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้ไว้ข้างล่าง ถ้าเป็นทางนี้ก็เลี้ยงปลาไว้ข้างล่างหนูอยากรู้คำถามหนึ่งค่ะคืออย่างตอนที่เดินมาอย่างเงี้ยค่ะบ้านเราอยู่บนน้ำใช่ไหมคะบ้านเราอยู่บนน้ำอย่างเงี้ยแล้วบางบ้านอ่ะมีเลขที่บ้านด้วยอ่ะคือมันสามารถมีเลขที่บ้านได้ใช่ไหมคะ อ๋อ
มีอยู่
จะตุหลังนะครับ
หลัง
มีทุกหลังเลยเหรอคะแล้วอย่างเงี้ยที่ดินเราจะเป็นยังไงอะคะก็คือเราก็ที่ตรงน้ำนี่เป็นของเราด้วยเหรอคะ
ไม่มีที่ดิน มันเช่าเขาอยู่
อ๋อเหมือนเช่าอยู่
ตอนเนี้ยก็ตอนนี้ก็เป็นเช่า
อ๋ออ่ะคือถ้าสมมติว่าหนูอยากมามีบ้านอยู่อย่างเงี้ยหนูอยากมีบ้านอยู่ข้างๆเนี่ยบ้านที่เก่าๆเนี่ย แล้วเราอยากจะมาเช่าแล้วเราอยากจะมาทำเป็นบ้านของเราอยู่นี่อยู่ได้ไหมคะหรือว่าไม่ได้ เขาให้เฉพาะคนที่ทำงาน
คนใน เกาะเนี่ย
อ๋อเขา
ถ้าจะมาซื้อก็แบบซื้อบ้านไปเลยเงี้ยแล้วก็เป็น ชื่อของเราเงี้ยก็ได้
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะมาสร้างใหม่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้อ๋อความรู้ใหม่นะเนี่ย
ได้ไม่ได้ นอกจากมาซื้อแบบซื้อไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ซื้อบ้านเขา
ซื้อมาเป็นของเราเลยอ่ะ
อืมอ๋อซื้อบ้านที่เขาทำเสร็จแล้วมาซื้อมาเป็นของเราอ๋ออ่ะสมมุติว่าอย่างบ้านหลังเนี้ยบ้านที่พี่ๆทำกันเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
คือถ้ามาซื้ออย่างเงี้ยซื้อได้ไหมอ๋อซื้อได้อ๋อก็มีโฉนดมีอะไรอย่างงี้เลยเหรอคะ
ที่มาซื้อ ได้ ได้หมด เขามีบ้านเลขที่เขาซื้อขายกันนั่นเปลี่ยนเจ้าของบ้านเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันจะมีบ้านเลขที่
อืม อ๋อแล้วค่าเช่าเราจ่ายให้ใครอะคะ
อบต
อ๋อเขาก็คงคิดไม่แพงเนาะ
กำลัง ก็แพงปีงก็ตกประมาณ2,000
อืม
กว่าบาท
ตลอดปี
ครับ
Mm.
One year's rental here is 2,000 baht only.
1 year
Yes.
rental of what?
Rental of a whole house 2,000 baht because the government, they would like to help a
Mm-hmm.
แล้วแต่เราสร้างใหญ่หรือเล็กด้วย
fisherman.
ไง
Ah, government help.
อ๋ อ
Oh, okay.
ถ้าบ้านเล็กก็อาจจะแบบถูกกว่านี้ แต่นี่คือบ้านเราใหญ่มากเลยนะคะ
อันนี้ใหญ่ก็ประมาณ2,000สองเท่าไหร่นะแม่ พันกว่า
อื
ประมาณ
อ อันนี้ใหญ่มาก
Mm-hmm.
แล้วอย่างเงี้ยค่ะระบบน้ำที่เป็นน้ำจืดอะค่ะเขาก็ต่อให้เราเหรอคะ อ๋อ They also have water
Oh,
for using.
ยิ่งหน้าพรรษาไม่เสียค่าน้ำเลย เนี่ย
I see.
เหรอ
ฟรี6 เดือน
อ๋อ
เพราะว่าน้ำ
So 6 months no need to pay the water and electric because the government support. They have a lot of water here inside.
Ah, okay. Mm-hmm.
อ๋อ
Ah, good. Government is support.
โอ้ความรู้ใหม่จริงๆเลยนะคะเนี่ย
Ah, facility garden, ne? Gemüsegarten.
อ๋อข้างหลังนั่นคือเป็นสวนผักใช่ไหมคะ อืมตาดีมากเลยเนาะ <chuckles>
<laughs>
อืม แล้วคุณลุงกับคุณป้าอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ โอ้โฮเกิดที่นี่เลยเหรอคะก็คือเป็นคนเกาะกูดเลยเนาะ อืม วันนี้แม้วมีความดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่พ่อแม่พี่น้องหมู่บ้านชาวประมงแห่งนี้ให้ความร่วมมือให้ข้อมูลดีๆกับพวกเราค่ะหลายอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยเราก็ได้มาเรียนรู้แล้วก็ได้มาสัมผัสพร้อมกันแล้วเกาะกูดเนี่ยยังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าแม้วจะมีแขกรับเชิญที่เป็นเกสคนสำคัญและก็เป็นคนท้องที่ที่นี่เขาจะมาบอกเล่าอะไรกับเรานั้นฝากทุกๆคนกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามเกาะกูด EP สุดท้ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้แมวกับอดี้ลาจากทุกๆคนไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้และขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ